ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้ข่าวว่าภูมิเนาะค่ะพี่น้องค่ะจำปาสี่ต้นนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นภูมิที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่น้องค่ะขอตัวใดเป็นออกค่ะพี่น้อง แอดก็เลยอยู่บ่ได้ต้องมาขอคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อที่สิฝากตอน FC แฟนช่องค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้ข่าวว่าบ่ธรรมดาค่ะภูมินี้เป็นภูมิที่ โอ้โอ้ตัว เสียงหยังเนาะเสียง โอ้ค่ะพี่น้องค่ะบ่ธรรมดาค่ะภูมิเนี่ยบ่ธรรมดา แต่ก็อดเอาพี่น้องอดเอาเดี๋ยวขออนุญาตบาดคำเด้อ เสียงหยังคุลุกคุลิคุลุกคุลิอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ลูกหลานมาดีเด้อ มาขอเพิ่งพาบารมีเนาะค่ะ เฮามาไปลุ้นกันพี่น้องค่ะว่าภูมิ จำปาตีสี่ต้นนี่เป็นจังใดแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะศาล ปู่จำปาสี่ต้นค่ะพี่น้องค่ะที่ปู่ศาลจำปาสี่ต้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่น้องค่ะเนื่องจากสิมาเฮ็ดมาสร้างหยังบ่ได้เลยพี่น้องค่ะ มีแต่เฮ็ดไว้ได้แต่ศาลเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดสิพาเข้าไปทางในเด้อพี่น้อง ศาลเจ้าปู่เด้อพี่น้องเด้อ ศาลเจ้าปู่จำปาสี่ต้น ก็สิมืดแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะแอดกำลัง จุดธูปขอฝากตอน FC แฟนช่องเด้อค่ะ มาฮอดมาถึง ตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สิแม่นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ลูกหลานมา บ่ได้ลบหลู่แต่อย่างใดมาขอพึ่งบารมีเด้อ สิอยู่แบบวังเวงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะเนื่องจากสถานที่เพิ่น น้อยน้อง ขอสามตัวท้ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สามตัวท้าย โอ้พี่น้องเสร็จมาด้านนี้เป็น บางเทื่อนี่เพิ่นออก มาเป็นตัวเป็นตนเวลาคนที่ คิดบ่ดีทำบ่ดีมานี่พี่น้องคะเพิ่นออกมาเป็นโตเป็นตนไล่เลยเด้อพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เนาะ ลุ้นไปนำกันพี่น้อง ลุ้นไปนำกัน ตกใจหมดพี่น้อง เสียงโคกคากโคกคากนี่มันจอบจะทะแล่นแล้วเด้พี่น้องเอ้ย อดเอาเด้อ อดเอาเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อดเอา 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 เพื่อเอฟซีแฟนช่อง เอา ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ขออนุญาตบาดคำเด้อ ปู่ย่าตายาย ให้ได้เอฟซีแฟนช่องพามา อยู่ใกล้ๆ กันเนี่ยก็จะเป็นภูมิแปดศอกนำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นภูมิแปดศอกเนาะ บางสิ่งบางอย่างเรื่องลี้ลับเฮาบ่เห็นโตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามามื้อนี้เฮาก็มาดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาขอโชคขอหมานฝากต้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปู่เพิ่นว่าภูมิอยู่นี่นี่ ลางเทื่อสิเป็นคนแปดศอกขึ้นมายืนให้เห็นเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คือจั่งมีพวกโจรพวกขโมยอิหยังซี้ค่ะพี่น้องคะ มันสิมาลักนั่นลักนี่ของใกล้ๆ วัดนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าเพิ่นสิออกมาไล่เลยพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาว่าเถาะไป แต่ว่ามื้อนี้แอดก็ได้ขออนุญาตบาดคำเพิ่นแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มาขอถ่ายทำรายการเนาะค่ะ เนื่องจากประกอบสัมมาอาชีพเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิ่งที่เฮาฮักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิ่งที่เฮาชอบ ที่เฮา การดำรงชีพเฮาในด้านนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยขออนุญาตบาดคำ โอ้ย เป็นหยังนะคะพี่น้องคะ ปุกปุกปักปัก แอดละจอบแต่ผวาอยู่เลยพี่น้อง โอ้ เนาะ เพราะเฮามักทางนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักหาขอโชคขอหมานฝากต้อนเอฟซี เฮาก็ต้องทำใจแหน่จักหน่อยพี่น้องค่ะ บางเทื่อก็สิมีคำย้องมาก็ดี ด่ามาก็ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่วนสิได้ตัวเลขแนวทางนี่ก็บ่ธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะ หายใจบ่ทั่วท้องปานใดค่ะพี่น้อง ลางเทื่อเสียงปุกๆปักๆมาหยังจั่งซี้มันก็นะพี่น้องเนาะ อันนี้ลมมันกำลังพัดพี่น้องค่ะ บ่ต้องตกใจเด้อพี่น้อง ลมมันกำลังพัดมา นี่ๆ กำลังพอพุ่มโพพุ่มโพนะพี่น้อง ลมกำลังพัดมาเป็นสถานที่ โอ้ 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 ใจลุ่มๆไปพี่น้อง ใจลุ่มๆ ลุ้นไปนำกันพี่น้อง ลุ้นไปนำกัน อดสาเอา ธูปยังบ่ทันได้หมดพอครึ่งดอกดอกค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าที่ตามที่แอดไปขอศาลปู่ขุนหาญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเนาะค่ะพี่น้องเด้อ 67 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ของแม่ชีไสยะ 97 ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าแอดมาขออยู่นี่ ขอเลข 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 เนาะค่ะ งวดประจำเดือนมิถุนายนนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอรางวัลที่ 1 ฝาก 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ฝากต้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อมันเป็นจั่งบุญค่ะพี่น้อง เพื่อมันเป็นจั่งบุญเนาะ ให้เพิ่นขีดเพิ่นเขียนให้เด้อพี่น้องค่ะ 10 บ้านสา ห้าบ้านลือก็ว่าปู่ ศาลเจ้าปู่จำปาสี่ต้นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ศาลเจ้าปู่เพิ่นเนาะค่ะ หรือว่าภูมิแปดศอกค่ะพี่น้องค่ะ ภูมิแปดศอกเนาะ ว่าง่ายๆก็คือขอจากภูมิแปดศอกเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นขีดเพิ่นเขียนให้ เป็นตัวงามๆเด้ออีพ่อเด้อ เขียนออกมาก็ได้ พี่น้องเฮา ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว โอ้ย เข้าไปส่องใกล้ๆให้พี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ยามรถเขาเจ้าแล่นกายก็ส่งอุ่นใจแหน่จักหน่อยอยู่เด้พี่น้อง เนาะ ยามรถเขาเจ้าแล่นกายเดี๋ยวแอดสิส่องให้เบิ่ง ลม ลม พี่น้อง ลม มาส่อง ส่องก่อนนี่ ส่องทางไหน ส่องทางไหน อ๋อ พี่น้อง แต่เก่าแอดเคยมาขอภูมินี่เนาะพี่น้อง แต่เก่ามันออกลาวเด้พี่น้องค่ะ ออกลาว แอดขอได้ โอ้ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ปู่ อย่าฟ้าว 030 ค่ะพี่น้องค่ะ โล่งๆ บ่มีหยังเป็นตาตกใส่หลังคาเด้พี่น้อง แต่ว่ามันเสียงกุกกุกกักกักนะพี่น้อง แอดก็ได้แบบอยากอันนั้นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่พี่น้อง 030 ค่ะพี่น้อง งามงาม ถ้าออกตัวนี้มาอีหลีนี่ ห่วย เขาเจ้ากินเรียบเด้อนี่ คนสิว่าเลขบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ เฮาลองซื้อลาวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ 030 แล้วก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะ ทางช่องบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อโชคดีเป็นของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพื่อรางวัลที่ 1 มันแล่นต่ำค่ะพี่น้องค่ะ มาขอภูมิจำปาสี่ต้นเนาะค่ะ ปู่จำปาสี่ต้น หรือว่าภูมิแปดศอกโบราณค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่องได้โชคได้หมาน อันนี้เขาเจ้าขอไว้ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าขอไว้ 844 เด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ อันนี้ของเขาเจ้าขอเนาะค่ะ 844 ของแอด 030 ค่ะพี่น้องค่ะ ของแอด 030 เนาะ หาพี่น้องมักนำเพิ่นเด้อนี่ อันนี้เพิ่นได้ อันนี้เพิ่นขอไปก่อนหน้าแอดเนาะ ค่ะ ผู้ใดก็มาขอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอแล้วได้ ขอแล้วออกนะคะ ภูมิแปดศอกโบราณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา พี่น้องคันเว้าผิดเว้าพลาดประการใดก็ต้องกราบขอขมาลาโทษเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สุดท้ายนี้ก็ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวยสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดถ่ายรูปไว้จักบาทเนาะพี่น้อง อ้าว ให้โชคดี มีชัย มีเงินใช้ตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า